เจอสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะทำได้ขนาดนี้รักไม่ช่วยกันเลยเอาว่ามันเจ๋งมากเลยอะเห็นทุกคนเล่นกันก็เลยไปกดตะกร้ามา อ่ะแก มือถือไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ที่จับเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้
ยูแบงค์พันมีทอนเนี่ยมันคุ้มมากเพราะมันเป็น two in one เป็นทั้งขาตั้งกล้องปกติ แล้วก็สามารถเป็นตัว เอ ไอ ที่มันสามารถตามเราได้เปิด on ตรงนี้ก่อนกดค้างที่ละ อ่าแล้วมันเขียวปุ๊บทำมันจะตามเรา
เป็นไฟเขียวแล้วโอเค อุ้ย เขาตามวอเตอร์
ค่อยตามมา <laughs> ฮัลโหลอ่ะหยุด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 ถ้าแบมือห้านิ้วมันจะหยุดแต่ถ้าทำมือโอเคมันจะตามอยู่นะโอเค
ว่ามันจะตามอยู่ใช่ป่ะ
มันจะตามเนี่ยเนี่ย
เออมันตามคนที่ทำโอเค
มา อ๋อหยุด นี่มันไม่ตามดูเซนเซอร์ดิ
อ่ะเขียวละตามละ
อ่า
เออ นี่มันจะขึ้นไฟเขียวเพื่อบอกมันอ่านเราเรียบร้อยแล้วถ้าบอกให้หยุดหยุด
ใช่
อ่าเป็นแดงแล้วหยุดละ
เอาละครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่บ้านวูดดี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นสวนของเรานี่ทุกคนเป็นยังไงเดี๋ยวเรา move เร็วๆหน่อยโอเคแล้วถ้าเกิดว่าจะพาแบบทัวร์สามร้อยหกสิบองศาของบ้านเรานะครับทุกคนนี่มาดูว่าสามร้อยหกสิบองศาของบ้านเราจะเป็นยังไงนี่เลย เจ๋งมากราคาต่ำกว่าพันแต่ได้ขนาดนี้คือดีใครอยากลองเดี๋ยวเราปักตะกร้าไว้ให้นะครับ
จิ้มได้เลยนะครับ